สุเทพเทือกสุบรรณขึ้นเวทีปทุมวันระบุนายกรัฐมนตรีไม่ลาออก เพราะมีผู้หนุนหลังยุยงให้อยู่ต่อสู้ตำหนิผบ.ตร.ที่ไม่สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุยิงและป่วนเวทีชุมนุม 25 ครั้ง ด้านนายชุมพลจุลไสยประกาศแผนเชิงรุกพรุ่งนี้บุกสถานที่ราชการไม่แจ้งล่วงหน้าถ้าค่ำนี้เกิดเหตุร้ายกับผู้ชุมนุมในเวทีต่างๆจะบุกยึดสำนักงานตำรวจแห่งชาติแบบเบ็ดเสร็จ นายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ระบุปปช.ไม่ยุติธรรมแจ้งข้อกล่าวหาจำนำข้าวทั้งที่ยังไม่ได้เรียกไปชี้แจงพร้อมสู้ไม่ยอมให้ถูกกลั่นแกล้งชาวนาเพชรบูรณ์ยอมเปิดถนนวงเวียนน้ำพุแล้วหลังผู้ว่าเจรจาจะแจ้งทางสถานีวิทยุพรุ่งนี้ได้เงินจำนำข้าวหรือไม่ส่วนชาวนาพิจิตรติดเครื่องขยายเสียงบนรถบรรทุกพร้อมลงศพเตรียมปิดถนนพรุ่งนี้ทวงเงินจำนำข้าวจากรัฐบาลประกาศไม่ได้เงินไม่เลิกชุมนุม กองกำลังนเรศวรสนธิกำลังตำรวจอส.เข้าทำลายไร่ฝิ่นกว่า10ไร่กลางเขาสูงชายแดนไทยพม่าห่างจากอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน4 กิโลเมตรพบเริ่มออกดอกบานสะพรั่งมีร่องรอยกรีดยางฝิ่นจึงใช้มีดฟันทำลายทิ้งคาดเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติพม่าลักลอบปลูก
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง เซรั่มบำรุงผิวหน้าโปรวาเมดกลูตาเซรั่ม